สวัสดีแฟนๆ คอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยในช่วงเช้าๆประจำทุกวันแบบนี้ ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มตัวทีเด็ด วี ไอ พี ของเราที่ผมก็ได้แจกไปทุกวันนั้น ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังอาละวาดแล้วก็ฟอร์มเข้าเป้าสุดๆเลยครับ เพราะในช่วงเวลาตีสองครึ่งครับตัวทีเด็ด วี ไอ พี ของเราก็ได้เวลาลงสนาม และก็เป็นทางฝั่งของทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดก็ปิดบัญชีเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งทั้งสองตุงก็มาจากผลงานของศูนย์หน้ามือน้ำหอมอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบห้า ซึ่งในตอนนี้เหล่าบรรดาแนวรุกของทางฝั่งชุดขาวก็เริ่มจะปรับตัวเข้ากันได้แล้วครับถ้าดูจากลูกแรกที่เอ็มบัปเป้ยิงไปได้แต่ก็น่าเสียดายอีกเช่นเคยครับที่สเต็ปบอลชุด วี ไอ พี ของเราในวันนี้ก็พลาดเป้าไปเพียงแค่คู่เดียวอีกแล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับส่วนในห้าคู่ทีเด็ดในช่องของเราในวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแม้ว่าจะมาตามนัดเพียงแค่สามตัวแล้วก็พลาดเป้าไม่มาตามนัดอีกสองตัวก็ตามครับโดยคู่แรกที่มาตามนัดก็เป็นเกมแดงเดือดที่ผมก็ให้เลือกถือหางทางฝั่งทัพหงแดงลิเวอร์พูลครับซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่าทางฝั่งของด้านทัพปีศาจแดงก็พ่ายคารังให้กับคู่ปรับตลอดกาลถึงสามประตูต่อศูนย์โดยที่ในเกมนี้ทีเด็ดของเราก็ยังกินเต็มเข้าเป้าไปแบบสบายๆเกมในคู่ต่อมาซึ่งก็เป็นเกมที่ผมก็ให้เลือกลองทางฝั่งทีมเยือนอย่างไฟบวกไปที่ราคา สองจุดสองห้า ครับโดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งของทัพเสือใต้แม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะทีมเยือนไปได้ก็จริงแต่ทว่าพวกเขาก็เอาชนะทางฝั่งทีมเยือนอย่างไฟบวกไปได้เพียงแค่สกอร์สองประตูต่อศูนย์เท่านั้นและเพียงแค่ช่องว่างของสกอร์สองลูกแบบนี้ก็เลยทำให้แนวทางของเราแม้ว่าจะทำกำไรเข้าเป้าให้เราได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังถือว่าแนวทางในวันนี้ก็ยังคงผ่านเกณฑ์ครับและอีกหนึ่งคู่ก็เป็นคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมก็ได้คัดส่งให้พี่ทุกท่านในกลุ่มครับโดยที่ผลที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับต้องการอยากจะรับตัวทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมก็จะได้มีแจกกันฟรีๆแบบนี้ทุกวันก็สามารถแอดไลน์สมัครมาเป็นสมาชิกของเรากันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวขอย้ำอีกครั้งนะครับกับกลุ่ม ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่ในกลุ่มนี้ผมก็จะมีทั้งตัวทีเด็ด วี ไอ พี ทั้งบอลเดี่ยวและสเต็ปบอลชุดส่งตรงถึงมือถือพี่ๆทุกท่านในทุกๆวันโดยที่ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับแล้วก็อย่าลืมสมัครมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันรับรองได้เลยว่าผมก็จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนแล้ววันนี้แม้ว่าโปรแกรมของลีกใหญ่ๆอาจจะไม่มีโปรแกรมลงสนามกันนะครับแต่ผมเองก็ยังที่จะไม่พลาดคัดคู่เด็ดๆที่ก็น่าจะทำกำไรมาฝากกันเหมือนเช่นเคยและในวันนี้ครับกับโปรแกรมประจำวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ได้มีแนวทางมาฝากกันสี่คู่ในสองลีกที่น่าสนใจส่วนจะเป็นเกมคู่ไหนที่น่ารุ้นน่าทำกำไรไปบ้างเราก็มาตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับเกมคู่แรกก็จะเป็นศึกโรมาเนียซูเปอร์คัพนะครับโดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเรียก็จะพบกับกอเรียบูซัวและสำหรับเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับสำหรับในเกมคู่นี้ถ้าเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านยูนิเรียพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่เก้าของตารางโดยผลงานจากการลงสนามทั้งหมดเป็นเจ็ดเกมก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้สองเกมแล้วก็มีอยู่แปดคะแนนครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนกอเรียบูซัวครับพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่หกของตารางโดยจากผลงานในการลงสนามเจ็ดเกมเท่ากัน ก็คว้าชัยมาได้หนึ่งเกม แล้วก็มีอยู่เพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ ผลงานจาก ห้า เกมที่ผ่านมาทางฝั่งของยูนิเรียก็มีเกมที่เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมครับ ผลงานของพวกเขาก็ยังแพ้รวด โดยที่ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วง สอง เกมหลังสุดยูนิเรียก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะเซฟซี่มาได้หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนที่ในเกมนัดที่ผ่านมาก็จะบุกไปพ่ายกับทางด้าน เอฟ เค ซิกซีดีดามาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์อีกเช่นกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ ผลงานจากในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมากอเรียบูซัวก็ยังไม่สามารถคว้าชัยมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยผลงานที่พวกเขาทำได้ก็มีเกมที่เสมอมา สอง เกม แล้วก็แพ้ไปอีก สาม เกมด้วยกันนะครับ ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือนก็มีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับยูนิเวอร์ซิตาเตียคูไป สอง ประตูต่อศูนย์และกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาเขาก็ยังบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านอาฟูมาติที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ ซึ่งจากผลงานในช่วง ห้า เกมทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างกอเรียบูซัวก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่า เพราะจากสถิติที่ออกมากอเรียบูซัวก็ยังสามารถคว้าชัยจากเกมที่เจอกับทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูนิเรียมาได้ถึง สาม เกม แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และกับผลงานในครั้งล่าสุดทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของโกเลียบูซัวที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านคว้าชัยไปได้ที่สกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในตอนนี้เรทราคานั้นก็ยังเปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเรียเรทราคาค่าน้ำที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านกอเลียบูซัวเรทราคาค่าน้ำที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หนึ่ง และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนอย่างกอเรียบูซัวมากกว่าในตอนนี้สำหรับในคู่นี้แม้ว่ากระแสก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากผลงานและโมเมนตัมของทั้งคู่ในตอนนี้แล้ว ก็ดูจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ก็น่าจะเริ่มกลับมามีความมั่นใจได้แล้ว หลังจากที่พวกเขาก็เพิ่งจะเก็บ สาม คะแนนมาในเกมลีกได้ และแม้ว่าถ้าดูจากเรทราคาที่เปิดมาในตอนนี้ มันก็ยังคงสุ่มเสี่ยงที่คู่นี้จะจบลงด้วยผลเสมอกัน แต่กับการที่ทางฝั่งของยูนิเรียก็ได้เปรียบที่ได้ในรัง ก็น่าจะทำให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน ก็น่าจะมีโอกาสที่จะคว้าชัยไปได้มากกว่านะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูยูนิเรียไม่เสียใจ เกมคู่ที่ สอง เราก็จะมาอยู่กันที่เซกุนดาสเปนในคู่ที่คืนตรงครับ โดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเออิบาก็จะพบกับเลบานเต้ และกับเรทราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ เรทที่ให้มานั้นก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า สำหรับสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ ซึ่งถ้าเราจะดูจากผลงานภาพรวมช่วง สิบ ครั้งทั้งคู่เจอกัน ผลงานส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอมากกว่านะครับ เพราะจากสถิติที่ออกมาทั้งสองทีมก็เคยจบเจ๊ากันไปถึง หก ครั้ง แล้วแต่ละทีมก็ยังแบ่งกันคว้าชัยไปได้อีกทีมละ สอง ครั้ง และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันทั้งสองทีมก็ยังจบเจ๊ากันไปอีกที่สกอร์ สอง ประตูต่อสองครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ ผลงานจากในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา เออิบาก็ยังมีเกมที่คว้าชัยไปได้ สาม เกม แล้วก็มีสะดุดเสมอและแพ้มาอีกอย่างละหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา เออิบาก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะคาสเตลลอนมาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ แล้วพวกเขาครับก็ยังสามารถบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านลาซิ่งซาตาเดย์มาได้เกมนัดที่ผ่านมาอีกที่สกอร์สองประตูต่อสอง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลเบเต้นะครับ ถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานที่เขาทำได้ในตอนนี้ ก็น่าจะเป็นสถิติที่ทำมาได้อย่างต่อเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะทางฝั่งของเลเบเต้ในตอนนี้ ก็เป็น สิบสี่ เกมมาแล้วนะครับที่พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาอย่างต่อเนื่องโดยที่สถิติผลงานในช่วง ห้า เกมทางฝั่งของเลบานเต้ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ถึง สี่ เกมแล้วก็มีสะดุดเสมอไปในเกมนัดล่าสุดให้กับคาดิสไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ผลงานในเกมก่อนหน้าในนัดเปิดฤดูกาลเลบานเต้ก็ยังบุกไปเอาชนะสปอร์ติ้งกีคอนเก็บ สาม คะแนนแรกมาได้ที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มานะครับซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเออิบาร์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หก แต่ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเลบานเต้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ และสำหรับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนมากกว่าแม้ว่าในเกมนัดนี้ทางฝั่งของเลบานเต้ก็อาจจะต้องออกมาเยือนก็จริงนะครับแต่ทั้งกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศบวกกับเรทอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนมากกว่าแถมยังไม่พอในตอนนี้ทางฝั่งของเลบานเต้ก็ยังคงรักษาสถิติที่ก็ยังคงไม่แพ้ใครมาแล้วถึง สิบสี่ เกมติดเพราะฉะนั้นกับเกมในนัดนี้ก็ไม่คิดนานครับขอเลือกวางทางฝั่งทีมเยือนเลบานเต้เท่กว่าดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เลบานเต้ได้เฮแน่ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สาม ซึ่งทางฝั่งยูนิเวอร์ซิตาเตครูเจ้าบ้านก็จะเปิดรังพบกับทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ครับโดยที่เรทราคาแฮนดิแคปในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ซึ่งถ้าเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็ถือว่าผลงานของทั้งคู่ก็ยังคงมีผลงานภาพรวมที่ดูจะสูสีคู่คี่กันอยู่เพราะทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเวอร์ซิตาเตครูในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่สองของตารางผลงานที่ทำได้ซึ่งจากการลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดเกมแล้วก็ยังคว้าชัยมาได้สี่เกมเก็บมาได้สิบห้าคะแนนส่วนทางฝั่งทีมเยือนดินาโมบูคาเรสต์ครับผลงานที่พวกเขาลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดเกมก็ยังคว้าชัยมาได้สามเกมโดยก็มีอยู่สิบสองคะแนนและในตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่สี่ของตารางซึ่งถ้าเราจะไปดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งคู่จากผลงานในการเจอกันในช่วงห้าเกมหลังก็ถือว่าผลงานส่วนใหญ่ของทั้งคู่ก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอมากกว่านะครับแม้ว่าก็จะมีอีกสองเกมที่ฝั่งของยูนิเวอร์ซิตาเตคูก็จะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ก็ตามนะครับแต่ทว่ากับผลงานทั้งคู่เจอกันในเกมนั้นล่าสุดนั้นก็เป็นทางฝั่งของทางด้านยูนิเวอร์ซิตาเตคูที่พวกเขาก็บุกไปเจ๊าให้กับทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ไปที่สกอร์สามประตูต่อสามแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ผลงานจากในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งของยูนิเวอร์ซิตาเตคูก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้สามเกมแล้วก็มีสะดุดเสมอและแพ้มาอีกหนึ่งเกมครับซึ่งกับผลงานในสองเกมหลังสุดยูนิเวอร์ซิตาเตคูก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะกอเกียบูซัวไปที่สกอร์สองประตูศูนย์และกับผลงานในเกมนั้นล่าสุดยูนิเวอร์ซิตาเตคูก็กลับมาพลาดท่าบุกไปแพ้กับทางด้าน เอ เอฟ ซี เมเตลูบูซัวมาอีกที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างซึ่งแม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากผลงานในช่วงห้าเกมทางฝั่งของดินาโมบูคาเรสต์ก็อาจจะยังคงไม่แพ้ใครมาก็จริงแต่กับผลงานที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้นั้นมันก็ยังมีเพียงแค่สามเกมเท่านั้นครับและกับผลงานในสองเกมหลังสุดที่พวกเขาทำได้ดินาโมบูคาเรสต์ก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้สองเกมติดจากการเปิดบ้านเอาชนะ ซี เอส คราอิโอวามาได้แบบเหนือความคาดหมายที่สกอร์สองประตูหนึ่งและพวกเขาครับก็ยังบุกไปเอาชนะ ซี เอส Voluntari มาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มาในเกมคู่นี้ครับซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์ จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเวอร์ซิตาเตครู เรทราคาค่าน้ำช่วยได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด แต่ถ้าเราจะเอาผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านมากางดูในตอนนี้สถิติที่ดีที่สุดของพวกเขาก็คือเกมที่เล่นในรังนี้แหละครับ และแม้ว่าดินาโมและแม้ว่าดินาโมบูคาเรสต์ก็อาจจะยังคงไม่แพ้ใครในเกมนัดเยือนมาสี่เกมติด แต่กับการที่พวกเขาก็แทบจะไม่สามารถเอาชนะทีมไหนมาได้เลย มันก็ไม่น่าแปลกครับที่ในเกมนัดนี้จะบุกมาแพ้กันทางฝั่งเจ้าถิ่นได้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูซิตาเตคูบูแหละครับ มาถึงเกมคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายกับศึกเซกุนดาสเปนอีกหนึ่งคู่ โดยที่ในเกมนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอลเช่กับคอร์โดบาและกับเรทราคาไมก้าที่ให้มาในเกมคู่นี้ เรทแรกก็เปิดไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับสำหรับในคู่นี้ถ้าเราจะดูจากสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลัง ก็ถือว่าสถิติที่ออกมาก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะจากเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเอลเช่ถูกมองว่าเหนือกว่าอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งจากกราฟที่ออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังเคยทำราคากินกำไรให้นักลงทุนมาได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนเลบานเต้ถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้ จากกราฟที่ออกมา พวกเขาก็ยังสามารถทำราคากินกำไรให้นักลงทุนมาได้แล้วถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง ซึ่งจากสถิติที่ออกมาก็มีโอกาสเหมือนกันครับ ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นจะโดนทางฝั่งทีมเยือนบุกมาแชร์แต้มในเกมนัดนี้ได้ เพราะผลงานที่เอลเช่ทำได้ในช่วง ห้า เกม พวกเขาก็ยังคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียว จากการที่บุกไปเอาชนะโอริฮูรามาในเกมอุ่นเครื่องที่สกอร์ สองประตูศูนย์เท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมของทางฝั่งเอลเช่ พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปทั้งหมด โดยที่ผลงานใน สอง เกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ทางฝั่งของเอลเช่ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ โดยพวกเขาก็มีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านฮูเอสกาไปที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์และกับผลงานในเกมนั้นที่ผ่านมา ทางฝั่งของเอลเช่ก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านอัลเบเซเต้มาอีกที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง แม้ว่าผลงานจากในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของโคโดบาก็อาจจะไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ก็จริง แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้ไปเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่เก็บผลเสมอมาได้อีก สาม เกมด้วยกัน โดยที่ผลงานของทางฝั่งโคโดบาในช่วง สอง เกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับ พวกเขาก็ยังมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านมิลานเดสมาที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับทางด้านฮูโกซีเอฟไปอีกที่สกอร์สองประตูสองครับ แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ ซึ่งจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่คู่เจอกัน ผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนโคโดบาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าอยู่นี้ครับ เพราะจากสถิติที่ออกมาทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้ สอง เกม แล้วเอเช่เจ้าถิ่นก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อีกหนึ่งเกม และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของเอลเช่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะคอร์โดบาไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และถ้าเราจะไปดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มาในเกมคู่นี้ จากเรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่ทว่าในตอนนี้เองเรทราคานั้นก็ยังคงได้มีการปรับตัวขึ้นไปอีก โดยในตอนนี้ก็ไหลไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอลเช่เรทราคาค่าน้ำช่วยได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สอง จุดหนึ่งสอง แต่ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนคอร์โดบานะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็ได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และสำหรับกับกระแสทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านเอลเช่มากกว่าครับแม้ว่าถ้าจะดูจากภาพรวมในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเอลเช่ก็อาจจะเป็นรองอยู่หน่อยๆนะครับแต่ถ้าจะดูจากโปรแกรมต่อจากนี้แล้วในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดถ้าหากเอลเช่จะหวังเก็บสามคะแนนในรังของตัวเองแถมในตอนนี้ทางด้วยการปรับตัวในเรทราคาที่ก็มีการปรับตัวขึ้นมาก็ดีหรือแม้กระทั่งกับกระแสที่ก็ยังมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นอีกเพราะฉะนั้นในเกมนัดนี้เลือกเชียร์ทางฝั่งเอลเช่มีลุ้นเฮสามแต้มครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูเอลเช่เฮในบ้าน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมดแต่ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้เราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดของเราอีกครั้งกันครับโดยในเกมแรกที่ทางฝั่งของยูเรียก็จะพบกับทางด้านกอเลียบูซัวซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเรียและกับเรทราคาไม่ก้านนั้นผมก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เกมคู่ที่สอง เออิบาก็จะพบกับทางด้านเลบานเต้ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเลบานเต้นะครับและกับเรทราคาไม่ก้านนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า เกมคู่ที่สาม ยูนิเวอร์ซิตาเตคูก็จะพบกับทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ซึ่งกับแนวทางการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูนิเวอร์ซิตาเตคูซึ่งกับเรทราคาไม่ก้านนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ และเกมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอลเช่ที่จะพบกับคอร์โดบาซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอลเช่นะครับและกับเรทราคาไม่ก้านนั้นก็ให้เลือกไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ